สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Venio Product Update นะครับสำหรับไตรมาสที่ 2 ของปีนี้แล้วนะครับผมถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะครับรอบที่แล้วนะครับเราแชร์ในเรื่องของ Venio for Service นะครับหรือว่าแชร์ครบวงจรเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย Venio สามารถตอบโจทย์ทีม Service ของคุณยังไงได้บ้างนะครับเพื่อที่จะได้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดคุณมีทีม Service ที่ต้องไปเข้าพบลูกค้ารอบนี้เนี่ยกลับมาดูในส่วนของ Core Feature ของ Venio กันดีกว่าครับว่าสามารถช่วยทีมขายได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างไรได้บ้างนะครับส่วนแรกเลยนะครับที่สำคัญเรามีการปรับปรุงในส่วนของ Customer มาดูกันเลยครับ
ในหน้า Customer เองเนี่ยเราก็ได้มีการออกแบบหน้าแรกของ Customer ใหม่นะครับโดยการเราแบ่งข้อมูลเป็นผู้สนใจผู้ประกาศซื้อแล้วก็ลูกค้านะครับหนึ่งใน feedback ที่เราได้รับมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการแบ่งแยกข้อมูลเลยครับตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการเพิ่มเป็นฟิลเตอร์นะครับในการแยกข้อมูลสำหรับดูข้อมูลลูกค้าสำหรับตัวเองนะครับสำหรับของในทีมนะครับแล้วก็ดูข้อมูลลูกค้าทั้งหมดภายในบริษัทสำหรับอาจจะเป็นระดับหัวหน้างานนะครับที่ต้องการจะดูแลข้อมูลผู้สนใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนของผู้สนใจนะครับเรายังได้แยกหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจนนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยครับสามารถดูแลผู้สนใจได้ตั้งแต่ต้นนะครับไปจนเป็นลูกค้าได้เลยนะครับซึ่งเรานะครับได้แยกข้อมูลออกเป็นหลายๆแท็บนะครับนอกเหนือจากในส่วนของผู้สนใจแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรายังมีการปรับในเรื่องของผู้มีโอกาสซื้อด้วยนะครับซึ่งผู้มีโอกาสซื้อเนี่ยเราได้รวบรวมนะครับข้อมูลของผู้มีโอกาสซื้อเชื่อมต่อกับข้อมูลของดีลนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยทุกท่านใช้ฟีเจอร์อย่างดีลของเราเนี่ยครับจะช่วยให้เห็นชัดเลยครับว่าอ๋อในกลุ่มของผู้มีโอกาสซื้อเนี่ยมีโอกาสในการขายอยู่ที่ตรงไหนแล้วใน stage ตรงไหนนะครับช่วยให้ทุกคนเนี่ยบริหารจัดการข้อมูล lead ได้อย่างดียิ่งขึ้นเลย
เราเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับดีลเนี่ยและข้อมูล Customer มาผนวกกันนะครับเพื่อให้หน้าเนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้ใช้มากยิ่งขึ้นนะครับจะได้สามารถทั้งติดตาม lead ได้อย่างทรงพลังมากยิ่งขึ้นตัวระบบเองมีฟิลเตอร์ในการช่วยแนะนำว่า lead ที่ไม่ได้ follow up เกิน 14 วันมีอะไรบ้างหรือเกิน 90 วันมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของ prospect และ customer เองนั้นเนี่ยนะครับในเชิงของการฟิลเตอร์เราก็จะเห็นว่าลูกค้าเขาอยู่ใน stage ไหนของดีลแล้วสามารถฟิลเตอร์ในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าตาม owner ตามกลุ่มตามประเภทลูกค้านะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราอยากจะให้ตัวข้อมูลของดีลของ Customer เนี่ยนะครับเราเห็นภาพเราก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้ารายนี้มากที่สุดเท่าที่มากได้ครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีปรับหน้าของข้อมูลลูกค้าด้วยถ้าทุกท่านสังเกตในส่วนของตรงกลางเนี่ยนะครับเราได้เพิ่มข้อมูลที่เรียกว่าเป็นเหมือนหน้าฟีดของลูกค้าเลยนะครับทุกท่านจะสามารถเห็นข้อมูลตั้งแต่ต้น journey นะครับของลูกค้าอะไรเนี่ยจนถึงปัจจุบันเลยนะครับเราเพิ่มhistory ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นใครเป็นคนเพิ่มข้อมูลลูกค้านะครับมอบหมายให้ใครดูแลหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเซลล์ท่านไหนทำการอัปเดตข้อมูลลูกค้าอะไรเนี่ยนะครับก็จะแสดงเป็น history เลยนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับในส่วนนี้เนี่ยเรายังเพิ่มข้อมูลทุกอย่างว่าจะเป็นกิจกรรมค่าใช้จ่ายดีลหรือใบเสนอราคาและข้อมูลอื่นๆเนี่ยครบจบในหน้าเดียวกันเลยนะครับเราเองเนี่ยได้เพิ่มในการ แก้ไขข้อมูลบนหน้านี้เลยที่สามารถทำการคลิกปุ๊บแล้วก็เลือกข้อมูลเพื่ออัปเดตข้อมูลลูกค้าให้เป็นปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ทีมขายทุกท่านเนี่ยอัปเดตข้อมูลลูกค้าได้สะดวกมากขึ้นไปอีก
ครับเราก็มีการเพิ่มความสามารถหนึ่งที่จริงๆแล้วมาจาก Customer Feedback ที่ต้องการเข้ามามาก นั่นก็คือการเพิ่ม Custom Field นั่นเองนะครับผม
Custom Field นะฮะ Venio พร้อมแล้วนะครับที่อยากจะให้ผู้ใช้เนี่ยเพิ่ม field ของข้อมูลลูกค้าตามความต้องการได้เลย เพียงแค่เข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับในข้อมูลลูกค้าเนี่ยเราจะมีแท็บใหม่ขึ้นมาชื่อว่าแท็บ Custom Field นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถไปกดเพิ่มได้เลยว่าโอ้ยกตัวอย่างเช่นอยากจะเก็บเรื่องของข้อมูลคู่แข่ง หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้านี่ก็สามารถมาเพิ่มได้เลย เรายังเพิ่มนะครับในส่วนของ field กำหนดได้หลายรูปแบบด้วยอยากได้เป็นแค่ข้อความเป็นตัวเลือกแบบตัวเลือกเดียวหลายตัวเลือกนะครับอันนี้ก็สามารถมากำหนดได้เลยนะครับก็สามารถกำหนดได้ด้วยว่าอ๋อ field นี้เนี่ยจะเห็นเฉพาะในส่วนของถ้าเป็นผู้สนใจนะ field นี้เนี่ยจะใช้กับลูกค้า บันทึกข้อมูลลูกค้าใหม่เนี่ยครับก็จะมี field พวกนี้แสดงผลขึ้นมา แล้วก็ทีมขายก็สามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้เลย หวังว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ แล้วก็ช่วยในการดูแลเก็บข้อมูลลูกค้าได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ
ถัดไปนะครับมาดูฟีเจอร์ตัว Deal บ้างดีกว่านะครับตัว Deal เราก็มี improvement เหมือนกันในรอบนี้
มาจาก feedback ทุกท่านอีกแล้วนะครับที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะบันทึกข้อมูลดีลได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้น ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเนี่ยผมขอพามาดูอีกส่วนหนึ่งนิดนึงนะครับก็คือในส่วนของหน้ารายละเอียดของดีลหรือว่า deal detail นั่นเองนะครับเราก็ได้ปรับหน้าตาใหม่นะครับเพื่อที่จะสรุปข้อมูลดีลเนี่ยได้อย่างสั้นแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงเพิ่มข้อมูลต่างๆที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่นว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าทางทีมขายเนี่ยไม่ได้อัปเดตข้อมูลดีลนะครับจนกระทั่งดีลเนี่ยอาจจะเลยระยะเวลาที่คาดว่าจะปิดแล้วแล้วยังไม่ปิดเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ข้อมูลมาโชว์บนหน้าข้อมูล overview summary เลย เราเองก็ได้เพิ่มข้อมูล latest update ด้วยนะครับซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้ดีลเนี่ยปัจจุบันใครอัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่นะครับรวมไปถึงข้อมูลไฟล์แนบต่างๆ วันนี้เนี่ยเราก็ปรับปรุงใหม่เรียกได้ว่าดูง่ายยิ่งขึ้นแน่นอน
ครับอันนี้ก็จะตอบสนองในภาพของ Deal Centric มากยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าเวลาเราดูที่ Deal ตัวนี้ครับเราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ ครบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึง quotation ที่เราได้ทำกับ Deal ตัวนี้ด้วยที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่าหน้าจอออกมาให้ดูง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม
นอกเหนือจากหน้า Deal Detail แล้วเนี่ยวันนี้เราปรับหน้าในการอัปเดตข้อมูลดีลด้วยนะครับก็จะเห็นเลยว่าวันนี้เราปรับหน้าตาใหม่ที่ถ้าทีมขายอยากจะอัปเดตข้อมูลดีลเนี่ยวันนี้เนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลผ่านหน้าจอได้เลย สามารถเพิ่มไฟล์แนบแล้วก็ปรับเรื่องของสถานะดีลนะครับรวมไปถึงการตั้ง follow up หรือว่าแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหน้าจอเดียวกันเลย ทีมขายเองก็จะได้โฟกัสอยู่ที่ส่วนนี้ส่วนเดียว
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นฟีเจอร์ที่ลูกค้าของเราใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นั่นก็คือในส่วนของ quotation เดี๋ยวรอบนี้มาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของใบเสนอราคาเนี่ยมีอะไรที่จะช่วยคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมกันบ้าง
เรื่องแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการ custom สีหรือว่าตั้งค่าสีให้กับตัวใบเสนอราคานะครับวันนี้เองเนี่ยผู้ใช้ทุกท่านเองก็สามารถที่จะเข้ามากำหนดได้เลยว่าอยากให้รูปแบบของใบเสนอราคาของเราอะครับออกมาเป็นธีมสีอะไรนะครับก็สามารถมาเลือกสีหรือว่ากำหนดโค้ดสีอาจจะเป็นสีที่สีของบริษัทของท่านเองนะครับก็สามารถมากำหนดได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวใบเสนอราคาทั้งหมดที่ออกจากระบบ Venio เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบสีนั้นๆเลยนะครับรวมไปถึงว่าวันนี้เนี่ยเรามีการปรับปรุงอีกส่วนหนึ่งด้วยก็คือในเรื่องของลายเซ็นนะครับทุกท่านเนี่ยสามารถมากำหนดลายเซ็นได้ยกตัวอย่างเช่นว่าหลายครั้งเนี่ยอาจจะอยากให้ลายเซ็นเป็นของผู้บริหาร อย่างเงี้ยครับก็สามารถกำหนดได้หรือว่าบางครั้งเนี่ยอยากได้ลายเซ็นเฉพาะของเซลล์เฉพาะของเซลล์และหัวหน้าเซลล์เองหรือใดๆก็ตามอันนี้เนี่ยสามารถกำหนดผ่านตัวหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าทางทีมขายเองเนี่ยก็สามารถมาที่บนมือถือนะครับเราก็จะมีฟีเจอร์ให้อัปโหลดลายเซ็นใหม่เข้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะครบทุกรูปแบบที่ต้องการเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังเพิ่มครับฟีเจอร์ในเรื่องของการปรับ reorder ของ item ในความหมายก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยถ้าเราเพิ่มรายการใน quotation มาหลายๆรายการเนี่ยบางครั้งเราอยากให้รายการนี้ขึ้นก่อนรายการนี้อยู่ข้างล่างก็สามารถคลิกแล้วก็ลากสลับตำแหน่งได้เลยเรียกว่าอำนวยความสะดวกกันสุดๆเลยครับในส่วนของ Mobile App เองนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าเราพร้อมแล้วครับที่เราปรับหน้าบน mobile ใหม่ทั้งหมดเรียกได้ว่าสามารถทำงานได้เหมือนกับบนเว็บไซต์แทบจะทุกประการเลยทีเดียว
ในส่วนของ quotation ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งด้วยนะครับผมก็คืออยากจะเห็นสต็อกคงเหลือครับ มาดูกันว่ามันทำงานยังไงบ้าง
ในหน้าของการตั้งค่า Product หรือว่าสินค้าเนี่ยนะครับก็จะมีฟีเจอร์มี option ให้เลือกครับว่าสามารถที่จะกดเพื่อให้ระบบเนี่ยทำการ manage ในเรื่องของ Stock ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่ทางทีมขายเองเนี่ยครับมีการออกในเรื่องของ quotation นะครับหรือว่าในการสร้าง sale order หรือใบสั่งขายเนี่ยจะมีจำนวนสินค้าใน stock ขึ้นมาให้เห็นเลยไม่ว่าจะผ่านทั้งหน้าเว็บไซต์หรือบน mobile ก็ได้นะครับเวลาที่ทีมขายเองอยู่ที่หน้างานเนี่ยครับก็สามารถใช้ Venio เนี่ยในการดูเรื่องของสต็อกคงเหลือของแต่ละสินค้าได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการออกเป็น sale order เรียบร้อยแล้วเนี่ยระบบก็จะช่วยในการตัดสต็อกให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลาย ๆ ท่านขอมาแล้วก็วันนี้เนี่ย Venio ทำได้เรียบร้อยแล้ว
ก็สุดท้ายนี้นะครับตัว Venio เองเนี่ยนะครับเรามองว่าเราเป็นแพลตฟอร์มนะครับเรามองว่าระบบของเราเนี่ยนะครับเปิดรับที่จะเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆได้ เพราะเราเข้าใจดีว่าตัวลูกค้าเองครับผมอาจจะมีหลากหลายระบบที่ใช้ในการทำงานนะครับเช่นระบบบัญชีนะครับระบบ ERP นะครับรวมถึงระบบอื่นๆที่อยากจะทำงานร่วมกับ Venio นะครับเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem ที่ช่วยให้คุณสามารถทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ integration หรือว่าการเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในวิสัยทัศน์ของเราอยู่แล้วที่เราเปิดกว้างนะครับ
เราก็ได้เพิ่มอีกเมนูหนึ่งนะครับอยู่ในหน้าตั้งค่าชื่อว่าเมนู Integration หรือว่าการเชื่อมต่อ ถ้าหากทุกท่านนะครับใช้งานแพลตฟอร์มอื่นที่เป็นพันธมิตรของเรานะครับอย่างเช่นระบบบัญชีอย่าง Peak เองนะครับหรือ FlowAccount เองนะครับหรือระบบอื่นๆเนี่ยที่เรารองรับนะครับวันนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาในหน้านี้ครับแล้วก็ตั้งค่าซึ่งเราได้ออกแบบหน้าตั้งค่าเนี่ยให้ทุกท่านที่ไม่มีความรู้ด้าน IT เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยตัวเองเลยนะครับง่ายๆใส่เรื่องของข้อมูลพื้นฐานลงไปนะครับที่จำเป็นหลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะถามเลยครับว่าอ๋อหลังจากที่ตั้งค่า integration หรือเชื่อมต่อแล้วเนี่ยอยากให้ Venio เนี่ยช่วยคุณยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น อยากที่จะส่งข้อมูลใบสั่งขายไปที่ระบบบัญชี สามารถติ๊กเปิดตัว option นี้ได้ เพียงเท่านั้นนะครับ ระบบก็จะทำให้โดยอัตโนมัติทุกอย่างเลย ซึ่งจริงๆ เราก็เตรียมเรื่องของ Scenario ไว้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ หรือว่าจะเป็นอีก Scenario อื่นๆ เช่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนนะครับสถานะจากผู้มีโอกาสซื้อนะครับเป็นลูกค้า ให้ระบบ Venio เนี่ยช่วยทำการส่งข้อมูลตัวลูกค้าเนี่ยไปที่ระบบ ERP วันนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
องค์กรไหนที่มีทีม development อยู่แล้ว มีทีม IT อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงเข้ากับระบบ ERP ของตัวเองนะครับ แล้วก็มี Open API ให้นะครับ สามารถใช้งานได้ในการดึงข้อมูลต่างๆ จากระบบ Venio ไปทำงานต่อ ตัวนี้เราก็เปิดรับเช่นเดียวกันครับ ก็สำหรับอัปเดตรอบนี้น่าจะประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นการอัปเดตที่เรียกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ไว้วางใจในการใช้บริการ Venio ครับ ลาไปก่อนครับ รอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Venio Connecting Your Customer.